สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พี่อุ้มกับพี่เปิ้ลทีมงาน Home for You จะพามาชมบ้านเดี่ยวสวยๆนะครับ อยู่ในโซนปลวกแดงนะ ตรงนี้จะอยู่ใกล้กับแยกมาบเตยเลยเนาะ ตรงนี้อยู่ใกล้กับหลังโรงเรียนอรวินเลยเนาะตรงนี้
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ โรงเรียนอรวินซอยห้าค่ะ
ตัวบ้านเนี่ยจะได้สวยๆอย่างนี้เลยนะ ในโครงการเนี่ยจะมีในส่วนของบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่อุ้มขออนุญาตสลับกล้องนิดนึงนะครับ นี่นะ
รั้วสแตนเลสได้มาตรฐานเลยค่ะ
อืมรั้วสแตนเลสสวยๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยเนาะยาวเลย
หลังนี้จอดรถยนต์ได้สองคันค่ะ
อืมตรงนี้จอดรถยนต์ได้สบายเลยนะครับสองคันจ้ะ
อ่า
พื้นที่ด้านข้างเหลือเยอะเลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ บ้านเดี่ยวสามห้องนอนสองห้องน้ำ
อื
เนื้อที่
ม
ห้าสิบ
จุดสามตารางวานะครับ
ค่ะ อุ้ยมินิมอลมินิมอลกันเลย
อืม
สวยค่ะ น่ารัก
สวยมากเลยเนาะพี่เขาออกแบบบ้านได้สวยมากเลยนะ
สวยค่ะ โอ้โห
โอ้โห
สมราคา สมราคาบ้านเดี่ยวค่ะ
สมราคามากๆเลยนะครับ
แถม แถม built-in ชั้นวางทีวีนะคะ ทุกหลังเลย
อ
ทางนี้ค่ะ
ื
เริ่มแผนมาทางนี้
ม
อ่า
นี่นะสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ
ฝั่งนี้จะเป็นห้องนอนเข้าไปดูเลยนะคะ
ว้าว
โอ้ บ้านตัวอย่าง เจ้าของโครงการเขาแต่งได้สวยจริงๆนะ
อืมสวยมากๆเลยเนาะ
สวยมากเลยค่ะ
ตรงนี้จะเป็นส่วนของในห้องนอนห้องที่หนึ่งเนาะ
ค่ะ น่ารักมาก
สวยๆอย่างนี้เลยนะ
สวย
พี่เขาทำบ้านสวยมากเลย
หลับสบายฝันดีทุกคืน
อืม
อ่า ด้านหน้า
ก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนห้องที่สองเนาะ
มาดูห้องนอน โห
ว้าว
สวยจริงๆ
สวยๆอย่างนี้เลยเนาะสวยมากเลยอ่ะ
นิ่งไปเลย นิ่งกับความสวยตะลึงค่ะ
อืมสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ ห้องนอนกว้างมากเลยค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นห้องน้ำ
แล้วก็ในห้องนอนห้องที่สองจะมีห้องน้ำในตัวด้วยเนาะ
มีห้องน้ำ อุปกรณ์ครบ
ว้าวสวยเนาะพี่เขาออกแบบบ้านได้สวยมากๆเลยนะครับ
ค่ะ อ่ะ สองห้องนอน ไปแล้วไปดู
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของ
นี่ห้องนอน
ห้องที่สามนะครับ
โอ้โห ห้องนอน
ห้องนอนห้องที่สามนะครับ
เนาะ สวยนะคะ น่ารักมากเลยเนี่ย
ใหญ่กว้างๆสวยๆเลยเนาะ
น่ารักมากเลย
อ๋อ
โอ้โห
สวยมากเลยเนาะ
นี่ ฝั่งนี้บ้านหลังใหญ่
แล้วก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องน้ำห้องที่สองนะครับ
ห้องน้ำ
เป็นห้องน้ำเมนหลักนะครับ
ห้องน้ำตรงนี้นี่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 
อื
วางสบู่
มวางแชมพู
ยาสี ใช่
เนาะ
ครีมอาบน้ำโอเคเลย
ที่เขาออกแบบบ้านสวยมากเลยอะ
สวย
แล้วก็
สะอาดค่ะ
อเนกประสงค์มากเลย
ค่ะ อ่ะมาดูตรงนี้
ก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของโซนครัวนะครับ
โอ้โห
อื
สวยอะค่ะสวยทุกทุกจุดเลยตั้งแต่เลือกลายกระเบื้อง
ม
ตั้งแต่ตู้
สวยเนาะ
ซิงค์เก็บของ
เคาน์เตอร์ครัวสวยมากเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันต่อเนาะ
โอ้โหพื้นที่ซักล้างด้านหลัง
โอ
สำหรับบ้านเดี่ยว้นี้จะกว้างมากๆเลยค่ะ
ครับพื้นที่ด้านข้างเหลือเยอะมากเลยนะครับ
ใช่แล้ว
อ่ะเดี๋ยวเราไปฝั่งนู้นเนาะ
ไป เดี๋ยวมาทางนี้ค่ะ ทางนี้
บ้านทุกๆหลังเนี่ยจะมีปั๊มน้ำแล้วก็ถังสำรองน้ำแถมให้กับทุกๆหลังเลยนะครับ นี่ของดอสนะ
คุณภาพดอทเลยค่ะ
อ่า
แล้วก็ ปั๊มน้ำฮิตาชินะคะ
นี่นะ ตรงนี้ฐานเงินเดือนกู้
อ่า
เริ่มต้น
ฐานเริ่มต้นทั่วไปเลยค่ะก็ เป็นพนักงานประจำพนักงาน subcontract อายุงานตั้งแต่ หนึ่งปีขึ้นไป
อ่า
ค่ะแล้วก็ รับรวม หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดถึงสองหมื่น up up
อ่าเพราะว่าตรงนี้ก็คือสามารถกู้ร่วมได้สูงสุดถึงสามคนเลยเนาะ
นะคะ ใช่แล้วติดปัญหาตรงไหนมีภาระเยอะหรือผ่อนหลายทางแบบนี้ค่ะ
อ่า
อยากจะซื้อบ้านหลังนี้อ่ารวมหนี้มาผ่อนบ้านทางเดียวก็ทักได้เลยค่ะ
ทักหาพี่เปิ้ลกับพี่อุ้มได้เลยเนาะพวกพี่ยินดีรับใช้จ้ะ โอเค วันนี้พี่อุ้มกับพี่เปิ้ลทีมงาน Home for You ขอจบ อี พี ไว้ที่ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
mini heart จ้ารักทุกคนครับ